ลิซ่า fever กระตุ้นเศรษฐกิจเผยนี่แค่เริ่มต้นมีให้กรี๊ดอีกเพียบ หลังจากลิซ่านักร้องซูเปอร์สตาร์ระดับโลกชาวไทยเดินทางมาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอย่านเยาวราชประเทศไทยและได้ปล่อย MV เพลง Rockstar ไปเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาสร้างกระแสฮือฮาเพียงแค่ 2 วันแรกยอดวิวทะลุ 40 ล้านวิวขณะที่บรรยากาศบริเวณจุดที่ถ่ายทำ MV บนถนนเยาวราชมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากทยอยเดินทางมาถ่ายภาพเช็คอินพร้อมกับจับจ่ายใช้สอยย่านเยาวราชกันอย่างคึกคักผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของลิซ่าอย่าง Rockstar สามารถปิดจ็อบคว้าตำแหน่ง MV ของศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิวบน YouTube ช่วงเปิดตัว 24 ชั่วโมงแรกมากที่สุดในปี 2024 ด้วยยอดผู้เข้าชม 34.4 ล้านครั้ง เพลง Rockstar ของลิซ่ายังคว้าตำแหน่ง MV ของศิลปิน K-pop ที่มียอดเปิดตัวสูงสุดบน YouTube ในปี 2024 ไปครองพร้อมกันในคราวเดียวกันด้วยเท่านั้นไม่พอ MV เพลง Rockstar ของลิซ่ายังรั้งตำแหน่งวิดีโอที่มียอดวิวสูงสุดในโลกในรอบ 24 ชั่วโมงหลังจากที่ปล่อยเพลง และ MV ที่ติดเทรนด์ฮิตอันดับหนึ่งทั่วโลกทั้งในหมวดหมู่รวมทั้งหมด Overall และในหมวดหมู่ดนตรี Music อีกด้วย ทั้งนี้หลังจากปล่อยซิงเกิลแรกในฐานะแยกตัวออกมาทำบริษัทของตนเองลิซ่ายังได้ส่งสารขอบคุณแฟนๆที่ต้อนรับ Rockstar หลังซุ่มทำมานานโดยลิซ่าอัปเดตผ่านอินสตาแกรมพร้อมเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษซึ่งระบุว่า ฉันดีใจมากที่ในที่สุดก็ได้แชร์ Rockstar ซิงเกิลใหม่ของฉันกับพวกคุณทุกคน ฉันซุ่มทำโปรเจกต์นี้มาสักพักแล้วซึ่งมันสนุกมากๆตอนที่เตรียมตัวทำผลงานนี้ขอบคุณนะคะที่อดทนรอและฉันมีความสุขมากๆที่ได้เฉลิมฉลองสิ่งนี้ด้วยกันกับทุกๆคนขอบคุณทีมงานจาก RCARecords และ WeAreLLOUD ที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นขอบคุณลิลลี่สำหรับความรักและการสนับสนุนเป็นเวลา 3 ปีแล้วนับตั้งแต่เพลงหลังสุดดังนั้นฉันหวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับยุคของ Rockstar ให้มากเท่ากับที่ฉันสนุกนะคะปอนอนี่แค่เริ่มต้นค่ะยังมีอะไรตามมาอีกเยอะเพราะฉะนั้นรอติดตามชมกันได้เลยจุ๊บจุ๊บลิซ่า งานนี้เมื่อแฟนๆเห็นน้องลิซ่ามาอ้อนขอบคุณสุดน่ารักก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ฟังอย่าง ในที่สุดก็มีวันนี้วันที่ลิซ่ากล้าเอ่ยชื่อแฟนด้อมของเธอได้เต็มปากรู้ว่าเธอรับรู้ว่ามีเราแต่อะไรหลายๆอย่างทำให้พูดไม่ได้ลิลลี่ผู้ที่มีแต่ลิซ่าอยู่เพื่อลิซ่าทำเพื่อลิซ่าวันนี้พวกเรามีตัวตนแล้วครับ เดบิวต์ในฐานะแฟนด้อมนักสู้บน IG ยอดฟอล100 กว่าล้านมันเท่ดีจริงๆพับผ่าเธอลิซ่าเนชั่นถึงกับประกาศว่าวันที่ 30 มิถุนายนของทุกปีคือวันลิลลี่เดย์กันเลยทีเดียว 555 เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานนนนนนน รับทราบสู้ๆนะนายห้างของพวกเรา เฉลิมฉลองวันสถาปนาด้อมลิลลี่อย่างเป็นทางการอะไรที่ว่าจะมีมาอีกอะให้ไวเลยบอสลิลลี่มันโลภ นี่มันก็แค่จุดเริ่มต้นของพายุใหญ่ลูกนี้อีกปีเรามารอดูกันอีกทีว่าไผเป็นไผ เลิศตรงมีอีกมากมายไม่ต้องเม็ดเยอะแบบ YG จัดเต็มมาเลยจ้ารอดูรอติดตาม เพิ่งเริ่มต้นขนลุกแล้วแม่ ก้าวนี้เป็นอีกก้าวครั้งสำคัญของลิสเลยการเดินออกมาจากค่ายเดิมและมีผลงานขนาดนี้ต้องทำงานหนักมากขนาดไหนน้องมีเป้าหมายและเส้นทางใหม่ที่จะเดินไปแล้วแน่นอน เชื่อว่าด้วยพลังของลิสเองพลังของลินลี่และแฟนๆที่ support น้องๆจะก้าวไปข้างหน้าไปอยู่ในจุดที่มุ่งหวัง ลาลิสลิซ่าลลิสาตลอดไปจ้าลูกสาวจ๋าแม่จะอยู่เคียงข้างและสนับสนุนหนูตลอดไป ขอบคุณลินลี่สำหรับความรักและการสนับสนุนของคุณลิซ่าและลินลี่เนิ่นนานเป็น10 ปีที่เรามีกันและกันเสมอมาและเราจะมีกันและกันเสมอไป ถือเป็นการเริ่มต้นไปด้วยกันบนเส้นทางใหม่ที่ขีดเขียนโชคชะตาไว้ด้วยมือของตนเองเมื่อตัวตนและจิตวิญญาณที่ถูกพันธนาการได้ถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระ ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนโลกให้เข้าสู่ยุคใหม่ยุคที่ใครๆต่างก็เรียกกันว่ายุคของลิซ่าร็อกสตาร์ร็อกสตาร์ และนี่ก็เป็นความเห็นบางส่วนเท่านั้นซึ่งก็ขอยกมาแขให้เพื่อนๆได้ฟังกันอย่างไรก็ตามเรามารอชมความปังของลิซ่ากันแล้วเพราะแค่เริ่มยังเลิศขนาดนี้เชื่อว่าผลงานต่อๆไปของเจ้าตัวในการโซโล่เดี่ยวต้องฉ่ำมากแน่นอน สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้อัปเดตด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี